นำเสนอรถนางฟ้าสวยๆ ใสๆนะครับการันตีไมล์แท้ไมล์แค่เพียง 30,000 กว่านะครับน็อตไม่ขยับสวยสุดๆ หาอยู่นี่คือต้องบอกว่าโคตรคุ้มค่านะครับเบาะไม่ช้ำไม่ทรุดไม่โทรมนะครับเบรกนิ่งเนียนสมบูรณ์เครื่องยนต์สมบูรณ์แบบมากๆนะครับผม สวัสดีครับวันนี้นะครับ WT Autocar and TM 888 มานำเสนอรถนางฟ้าสวยๆ ใสๆนะครับการันตีไมล์แท้ไมล์แค่เพียง 30,000 กว่านะครับน็อตไม่ขยับนะครับสวยสุดๆนะครับหาอยู่นี่คือต้องบอกว่าโคตรคุ้มค่านะครับรถไม่รู้จะติตรงไหนเดี๋ยวให้ชมรอบตัวรถกันเลยนะครับคุณลูกค้าครับ สวยๆจริงๆนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับทุกชิ้นนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับสวยมากๆนะครับ นี่รอบตัวรถนะครับสวยมากๆจริงๆนะครับ หาอยู่ยิ่งกว่าคุ้มค่านะครับ เป็นน้องป้ายแดงเลยนะครับ ซื้อไปใช้นี่คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เป็นไงครับ สวยใสกิ้งเลยครับผม โอเคเดี๋ยวให้ดูหลังคานะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวพาไปชมภายในเลยนะครับคุณลูกค้าครับ อันนี้นะครับภายในนะครับให้ดูนะครับเบาะไม่ช้ำไม่ทรุดไม่โทรมนะครับ สวยๆไม่รู้จะติตรงไหนอีกเช่นเคยนะครับ ย้ำนะครับว่าน็อตไม่ขยับนะครับใช้งานได้ดีทุกสิ่งอย่างนะครับ มี memory เบาะเรียบร้อยนะฮะทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูหลังคานะครับ สวยไม่ย่นนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะให้ดูประตูทั้ง4บานนะครับ ว่าสวย เร้าใจขนาดไหนนะครับ ใครที่กำลังหารุ่นนี้อยู่คันนี้บอกเลยห้ามพลาดอีกเช่นเคยนะครับ เบาะสวยใสนะครับ ไม่ทรุดไม่โทรมนะครับนางฟ้าจุติอีกเช่นเคยนะครับ ต่อไปเป็นการสตาร์ทให้ฟังนะครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับ รอบนิ่งไม่สวิงนะครับ เห็นไมล์ไหมครับ ไมล์แค่เพียง 37,587 เท่านั้นนะครับ การันตีไมล์แท้นะครับ เฟอร์นิเจอร์ภายในสวยสุดๆนะครับ ไม่มีที่ติคันนี้นะครับ อย่างที่เรียนแจ้งหลายครั้งอันนี้เกิดจาก speed shutter ของกล้องนะครับ มองด้วยตาคือปกตินะครับ เดี๋ยวจะทดสอบเกียร์ให้ดูนะครับ เริ่มต้นจากเดินหน้านะครับปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับ รถไหลเห็นไหมครับ ปกติเลย คือมันสมบูรณ์นะครับ รถมันใหม่จริงๆครับ ต่อไปเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับ กล้องมองหลังนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค ปล่อยเท้าออกจากเบรกปุ๊บรถไหลเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงเครื่องยนต์ด้านหน้าดูดีกว่านะครับ คุณลูกค้า โอเคครับคุณลูกค้าครับ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เงียบมากไม่มีที่จะติ เดี๋ยวให้ชมน็อตนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ย้ำว่าน็อตไม่ขยับสีเดิมโรงงานจริง ๆนะครับ เราขายรถด้วยความจริงใจรายงานลูกค้าตรงนะครับ ไม่มาชมก็เหมือนมาชมด้วยตัวเองนะครับ present ตรงสุดๆนะครับ เราทดสอบให้ลูกค้าดูเรียบร้อยว่าทุกอย่างใช้งานได้ดีนะครับผม อันนี้เปิดแอร์ไปด้วยนะครับ เงียบมากๆนะครับ คุณลูกค้าครับชมเลยครับ ฝากระโปรงท้ายครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ สวยๆนะครับ สะอาดนะครับ รถไม่มีที่จะตินะครับ ใสมากนะครับ เดี๋ยวจะพาคุณลูกค้าไปทดลองการขับขี่กันเลยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเป็นการทดสอบช่วงล่างให้ฟังนะครับ ที่เดิมนะครับเป็นลูกระนาดนะครับ เงียบนิ่งแน่นนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ ช่วงล่างนะครับแหลกพวงมาลัยอะไรไม่ดังเลยนะครับ คุณลูกค้าครับ เบรกนิ่งเนียนสมบูรณ์ เครื่องยนต์สมบูรณ์แบบมากๆนะครับผม test ให้เรียบร้อยทุกอย่างซื้อไปใช้อย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลว คุณลูกค้าไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวดูแลตามระยะที่ควรจะเป็นไปนะครับ เอาไปใช้ยาวๆได้เลยครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอนครับ หลังจากทดลองขับขี่การันตีไมล์แท้แค่เพียง 37,000 กว่าเท่านั้นน็อตไม่ขยับการันตีไม่มีอุบัติเหตุทุกกรณีไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ book service ครบกุญแจครบ 2 ดอกนะครับที่สำคัญราคาถูกที่สุดในประเทศอีกเช่นเคยตามสไตล์ของ WT Autocar and TM 888 ใครที่กำลังหาคันนี้อยู่ หรือหาเบนซ์รุ่นนี้อยู่ หรือรับชมคลิปนี้อยู่ แล้วเปลี่ยนใจอยากได้คันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ วันนี้ WT Autocar and TM 888 ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ